สวัสดีครับทุกคน นัทเจอโน่นนัทJourney อี พี นี้ครับ ผมพาทุกคนมาที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ เดี๋ยว อี พี นี้จะพาทุกคนไปหา ลานกางเต็นท์ชิลๆ น้ำใสๆนะ แต่ก่อนจะไปหาก็เดี๋ยว กินข้าวก่อนครับ ก็เลยมาที่ อำเภอกาญจนดิษฐ์ มาสุราษฎร์มาแหล่งหอยก็ต้องกินหอยถูกไหมฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปกินหอยไป เป็นการเดินทางมากินหอยตามคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็หาข้อมูลมาเรื่อยๆ จนรู้มาว่าอำเภอกาญจนดิษฐ์นี่แหละ เป็นอำเภอที่ขายหอยที่โด่งดังที่สุดในจังหวัด ก็เลยต้องมาลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
เดี๋ยวมีอะไรก็พิเศษนะหนูไม่ใช่ดาราก็พิเศษนั่นแหละ
ร้านน้องกุ้ง
นะน้องกุ้งหอยนางรม
หอยนางรม
ถ้าในไลน์มันจะขึ้นเลข
นะ
นะลูกนะ
แสดงว่ายังเด็กอยู่เป็นน้องนะเนี่ย
จ้า
แต่ว่านั้น
เมื่อก่อนนะได้ขายยังเด็กอยู่
เนี่ย <laughs> อะไร
โอ้กล้องวันนี้ไปล้างที่ตัวนี่
อันนี้ไซส์เท่าไหร่นะ
นี่ไซส์ห้าสิบถ้าหนูเอาป้าเอาสามห้า
โอ้โหลดให้พิเศษเลยเหรอ
ให้พิเศษถ้าไซส์นี้ป้าหนูตัวห้าสิบเดี๋ยวป้าหนูชิมนะ
อ่าโอเค
ไม่ต้องเสียตังค์นะจ๊ะ
อื
นี่ถ้ากรุงเทพตัวเป็นสองร้อยลูก
ม โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำให้หนูทานนะ
ได้ได้ได้
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่ะ
กินทั้งตัวเลยเอาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวป้าขอถ่ายทีหลัง
อ่าโอเค โอ้โห
กินทั้งตัวนะลูกนะไม่ต้องปาก
หอยเบอเริ่มเลย เอาแม่มานะแม่มาตรงนี้ตรงนี้
ให้หนูทานก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากินแต่แล้วนี่ก่อนเออเอาก่อนเลย
เลย
โอเคอ่ะครับ
จ้า
มาลองชิมกัน
หันไปดูกล้องนู่น
อ่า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 
อ่าเอาเลยลูก
นี่กำกับด้วย <laughs> กำกับด้วย
อ่าไม่ใช้ความเป็น
อืม
นั่นแหละกุ้งต้อยเลยยี่ห้าเลยยี่สิบ
อืม
นั่นแหละเอามาตาย
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าไปน้ำให้หนู
อืม
เอาตัว
อืม อืม
เอาลูกน้ำ
ครับ
ทานได้เลย
ยืดจ้าสะใจ
มันจะอร่อยหวานหวาน
อืม
หอยสุราษฎร์มาแล้วหนูได้ทานหอยสุราษฎร์
มาถึงแล้วใช่ไหม
จ้าถึงแล้ว
โอ้นี่คือ แมงดาทะเลใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ สุดยอด นอกจากหอยแล้วที่นี่แมงดาเขาแบบว่าสดๆเลยนะทุกคน นี่ อ๋อ
อันนี้จะเป็นปากของมันและเนี่ยจะเป็นตูดใช่ไหม
พอปาก ครับครับ
คือแมงดาแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันตัวนี้มันจะกินแพลงก์ตอนตัวเดียวกับหอยนางรม
อ๋อ
มันจะเป็นของที่นี่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็กลัวว่ากินแมงดาแล้วตายแล้วตายอย่างเงี้ยก็คือว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า ไม่เหมือนอ๋อไม่เหมือนกัน
ใช่ แต่ข้อห้ามของตัวนี้คือห้ามกินตอนท้องว่าง
อ่า
เอามาพึ่งเอามาพาดพึ่งข้อเนี่ยทานไม่ได้
อ๋อท้องว่างห้ามทานเลย
ใช่ค่ะ มันจะไม่ถูกกับคนที่เลือดลมไม่ดีมันกับว่าเป็นลมง่ายอ่ะ
ครับ
เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นกระเพาะลำไส้ของมันเห็นไหม
ครับ
แล้วแม่ค้าก็จะตัดออก มันจะเชื่อมกับปากอะค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วเวลาเราเอาออกนะ เราจะไม่ได้เอาออกครึ่งนึง เราจะแทงไปถึงตูด
อื ม
เพื่อที่ว่า ลูกค้าสามารถกินเนื้อได้
อ๋อครับครับ
ใช่ ก็คือเดี๋ยวของที่เนี่ยเราย่างสดไง
ครับ
มันกินเนื้อได้ ใช่
เนื้อ แมงดา
จะกินเหมือนเนื้อกั้งอ่ะ
เออ คล้ายๆเนื้อกั้งครับ แจ๋วเลยอ่ะเออสุดยอดมากขอบคุณมากครับ ครับ อืมมันเยิ้มๆเลยฮะทุกคน มันแบบอืม อื้อหือ อื้อหือ ร้อนๆเลย กุ้งไซส์ ห้าตัวโล ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังน่าทานครับ พอดีคำ เด้งสด ฉ่ำมาก ฟิน มาถึงแล้ว กาญจนดิษฐ์ <laughs> หลังจากที่ เราไปกินหอยที่ กาญจนดิษฐ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมกำลังสิเดินทางไปหา ลานกางเต็นท์ครับ อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเบิ่งว่าสิเป็นลานใดที่ เป็นคนเลือกเข้าไปกลาง <laughs> เพราะรู้สึกว่าเวลาตัวเองเลือก จะไม่ work อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า จะเป็นร้านไหนนะครับสำหรับการเดินทางมาแคมปิ้งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โอ้นี่ครับทุกคน จุดนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อุโมงค์ต้นยางนี่ จุดท่องเที่ยวเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับ สวยงามมากเลย ขึ้นชื่อว่าภาคใต้เอาแน่เอานอนเรื่องอากาศไม่ได้เลยนะครับแล้วการเดินทางครั้งเนี้ยส่วนใหญ่ก็เจอแต่ฝนแต่ก็มันทำให้ต้นไม้เขียวขจีดีนะมองไปทางไหนเนี่ยก็จะมีแต่ความสดชื่น <laughs> ชอบเฉย ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆครับจนมาถึงอำเภอวิภาวดี แล้วก็มาเจอลานกางเต็นท์ลานหนึ่งที่มีชื่อว่าคลองยันแคมปิ้ง ไปครับวัยรุ่น
แต่ว่าโซนนี้แล้วอะค่ะ
ครับ
กับตรงนี้
ตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่าตรงนี้เนาะ
จ้า
โอเค ติดริมน้ำหน่อย
ได้ค่ะได้
โอเคครับ
จ้าพอ
Yes sir ครับ อึ๊บ ตกเหรอ <laughs> ฝนตก เออเก็บก่อนก็ได้ เก็บก่อนดีก่อน
เดี๋ยวมาช่วยคุณไหมครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวมาช่วยคุณ
เออเดี๋ยวค่อยขนมันก็ได้ ฝนตกครับทุกคน เดี๋ยว เอาของขึ้นแล้วก่อน สุดยอดจริงๆเลยชีวิต ชีวิต นักแคมปิ้ง แข่งกับ ฟ้าฝน ที่นี่คือ คลองยันแคมปิ้งนะครับทุกคน อำเภอวิภาวดี ในช่วงหน้าฝน เริ่มต้นหน้าฝน นะครับ เมื่อกี้ฝนตก ตอนนี้น้องๆพร้อมแล้ว เขาบอกว่ามันมันแล้งแล้วคือฝนหยุดแล้วใช่ไหมอ่า มันแล้งแล้ว ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยว มากางเต็นท์กันครับ เดี๋ยวน้องๆช่วยกางด้วย <laughs> โอเค
เปิดเพลงเสียงดัง
ครับ ก็ ต้อง บอกเขาเป็นช่วงๆ
กลางเลย
กติกาว่า ครับ อ่าสี่ทุ่มก็ใช้เสียง
ครับผมแล้วก็เที่ยง
โอ้
สองไหมเรา
คืนเที่ยงคืนปิดไฟ
สี่
เที่ยงคืนปิดไฟ อ่าแจ๋วเลยฮะ น้องงง น้องไม่เคยกางเต็นท์แคมป์ดีไซน์ เดี๋ยวมาลองกันน้อง
ผมเขาไม่ทรายจริงด้วย ทราย
ตายเต็มเลย
แคมป์ดีไซน์แกทรายสมชื่อไหมล่ะ ไปกางนี่มาพัทลุง พัทลุงแล้วไม่มีที่รอง เอาสักครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งได้ครับ
นี่เขาพาทรายมาก่อนด้วย
<laughs> เออ นี่แหละของจริงของแท้ อ่า ทิศเหนือฝั่งไหนพี่ เหนือฝั่งนู้นใช่ไหม
อ๋ออ๋อเหนือเหนืออยู่นี่
อ๋อเหนืออยู่นี่ ก็หัวนี่แหละ
ใช่ครับ
โอเค ใครมาที่นี่นะ ไม่ต้องห่วงเลยฮะ เราจะมีตัวช่วยเสมอ หลายคนด้วยฮะ <laughs> น่ารักมาก เจ้าวัยรุ่น
อันนี้คืออะไร
อ้าวงงอ้าวงง เอาแล้วงงเอ้ยงงคืออะไรเราทีนี้ มาเดี๋ยวนะ
รุ่นนี้ยังไม่เคย
โอเค เดี๋ยวมาลองเคยกันมาเราพวกเรา มานี่ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ หัว หัวใหญ่พี่ ใช่ครับ อ่า หัวใหญ่นะ วางลงไป ปึ้ง เข้ารูปึ๊บ เข้ารูให้เข้าเลยนะปึ๊บ จับให้ตึง ให้มัน เท่ากัน สมดุล สุดสุดดึง อ่ะ ลองดู ไปรุ่น <laughs> ลองลอง ง่ายง่ายง่ายนิดเดียวเออนั่นแหละ ดันเข้าตรงกลาง อืม อ่า ครับ ปึ๊บ อ่าโอเค ไป ปึ๊บ ยัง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  ไปขึ้นโค้งขึ้นโค้ง ปึ๊บ แหลมๆพี่ เสียบเข้าไปในรูโอเค แล้วก็ดันเข้าไป ดันให้ขึ้นที่สุดครับเออ เข้าไหม สุดที่พี่สุดได้แค่ไหน <laughs> เดี๋ยวอึ๊บ อึ๊บหา สมอหลุด เอาใหม่ต้องต่อสมอใหม่พี่
อะไรอยู่นี่นะ
สวย กางเองยังไม่สวยขนาดนี้เลย มัดดีนะดูดิ เขารู้อ่ะเขามัดบ่อยอ่ะ นี่คือสูตรสำเร็จในการมัดที่แบบถูกต้อง ห้องน้ำมีสองโซนโซนหนึ่ง โซนสอง นี่ครับห้องอาบน้ำ ครบ ชักโครก ครบ ถือว่าเป็นร้านที่ครบเนาะ ร้านอาหาร หิวคงหิวข้าวเครื่องดื่ม พร้อมบริการครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับวิวแม่น้ำเนาะนี่อย่างสวย ด้านหน้าเต็นท์ มีจุดที่แบบเด็กๆเล่นน้ำกันนะนี่ เพื่อนกับมีเรือมีอย่างเล่นนะเอาเด็กน้อยเล่นน้ำกันเฮ้ย ความสุขเขาแหละ โอ้โหจานเอ มาถึงที่เลยฮะ อันนี้คืออะไรครับจาน
ยำมังคุดครับ
ยำมังคุด
ครับผม
ทีเด็ดสุราษฎร์เหรอ
นาสารครับ
เอานาสาร นี่มาจากนาสารเลย
ใช่
โอ้โห มาจากนาสาร มาหาน้อง เห็นน้องกางเต็นท์อยู่สุราษฎร์แล้วก็เลยเอาของฝากมาให้ นั่นก็คือมังคุด
ยำมังคุด
นี่โอเคจานไปเชิญครับ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ในหัวมาหาถึงที่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าของร้านกางเต็นท์นะครับผม
โอเคยินดีต้อนรับนะฮะ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ น่ารักมากเลย น้องนัทน่ารักมากเลย
<laughs> ใช่ครับน้องๆก็ช่วยกันกางเต็นท์นะครับเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
น่ารักเหมือนกันน้องๆนะทุกคนนะฮะเอ
โอเค ครับผม เสียดายจังมาน้ำขุ่นไปหน่อยนึงวันนี้ฝนตกอ่า
ใช่ครับเสียดายครับเสียดายแต่ก็ถือว่า ลานสวยครับ
อ่าฮะ
ได้หญ้า
ได้ยากใช่ไหม
หญ้าเป็นจุดดึงดูดให้ผมมาที่นี่ครับ
เออขอบคุณมากเลยขอบคุณเป็นเกียรติมากเลยนะ
จริง ครับครับน้ำขุ่นไม่เป็นไร หญ้าสวยก็พอครับ
อือฮึครับ
ครับผม ขอบคุณนะคร
ครับผัม
บ เจ๋วมากเลย
ยินดียินดีต้อนรับฮะยินดีต้อนรับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ทีแรกก็ไม่ได้จะทำเป็นกิจการอะไรใหญ่โตนะฮะแต่ว่าพอรูปมันออกไปเฟซบ้าง
ครับ
TikTok บ้างออกไปปุ๊บทีนี้ก็
อาโอ้โฮ
มีคนสนใจไง
Social แรงมากนะช่วงนี้ <laughs>
แรงมากแรงมากเขาก็ request เข้ามาเขาก็สนใจอยากจะมากางก็โอเคเอาก็ลองดูครับ
อ๋อ ครับพี่
ผลสุดท้ายสรุปก็ดีมาก
โอ้โฮ
อือฮึมันก็มีบางคนก็ชอบบ้างบางคนก็
อืม
complain บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราก็มาปรับปรุงนะฮะ
อ๋อครับๆ
อาเราก็มาปรับปรุง
แสดงว่าพี่แบบเป็นคนที่แบบว่าชอบไปกางนู่นกางนี่ไปทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นแบบว่า เวย์ ของเรา
อะไรประมาณนั้นอืม
อา ถึงว่าล่ะมันสามารถ
เราก็ไป ไปเก็บ trick จากนู่นมาเก็บ trick จากนี่มานิดหน่อยเอามาปรับปรุง
อา ครับๆโอ้โฮ
ครับครับมาพัฒนาดีใจนะเป็นเกียรติมากเลยนะเนี่ยดีใจดีใจ
โอ้ดีใจเหมือนกันครับดีใจเหมือนกัน
ดีใจมากครับ
เหมือน เหมือน เหมือนแรงดึง ดึงดูดของเราทั้ง สอง คน คือชอบกางเต็นท์เหมือนกัน
เหมือนกัน
รักกางเต็นท์เหมือนกัน
ใช่สายแคมป์เหมือนกันสหาย
สุดยอดครับสหายอาจารย์
โอเคครับสหายสายแคมป์ <laughs> ครับผมครับผมครับผม
โอ้โฮ เยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ โอเคครับ
โอเคครับ
มาครับทุกคน เมนูที่ทางลานกางเต็นท์นะครับ แนะนำให้ต้องกินหมูกระทะ อื้อฮือ ซึ่งมันเยอะมากเลยครับ กางเต็นท์ภาคใต้ หมูกระทะทุก ทุก อี พี <laughs> แต่ก็อร่อยนะ มันก็เป็นของที่สายกางเต็นท์เขาต้องกินกันอยู่แล้ว แต่ก็แล้วแต่คนครับ คนบางคนก็อาจจะชอบเมนูอื่นเนาะ แต่ว่าเราเป็นหมูกระทะแล้วก็ อ่ะ จัดไปครับ หมูกระทะ แต่ที่เป็นนั่นนี่ฮะ ขออนุญาตชิมน้ำจิ้มก่อนเลยนะ อื้อหือ เอา เออ แต่ละที่มันก็ต่างกันเนาะ ความเป็นน้ำจิ้มมันก็ไม่เหมือนกัน อันนี้จะแบบหวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยว หมูซะหน่อย อื้อหือ ปลาหมึกสด อืม เฮ้ยดี
สมควรแก่เวลา Good night หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ สุราษฎร์ธานี
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับ ที่สุราษฎร์ธานี หลับแซบเลยไม่รู้เรื่องเลยแต่หลับเร็วนะเมื่อคืนสี่ทุ่มหลับแล้ว อาจจะเหนื่อยด้วยเหนื่อยการขับรถแล้วก็ เหนื่อยการหาลานกางเต็นท์ นะครับ เดี๋ยวเช้านี้เนี่ยเดี๋ยว เราจะลองไปดูตรงนี้ตรงน้ำที่มันเป็นแก่งอะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เนาะเพราะเมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อวานบินโดรนแล้วก็เห็นว่าเอ้ยมีแก่งด้วยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้จะ ลองเดินไปดูข้างล่างครับ นี่ฮะอาหารเช้า เป็นข้าวต้มใช่ไหมฮะโอ้โห ขอบคุณครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าอ๋อน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งเห็นยี่ห้อไม่ได้เลย <laughs> โอ้โหขอบคุณมากครับน้ำผึ้ง
นึกว่าจะเอาอีกขวดนึงเช้าๆนะ
โอ้โหน้ำผึ้งป่า
แพ้แน่นอนแพ้แน่นอน
แท้แน่นอนเลยพี่ ได้ครับ thank you มากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ ตอนเช้าเมื่อคืนก็ กินน้ำเหมือนกัน ตื่นเช้ามาแล้วก็มานั่งกินน้ำกัน เห็นน้ำคนละแบบนะทุกคนฮะ
หวย
<laughs> อันนั้นน้ำเก๊กฮวย ไม่รู้ว่ารสชาติจะถูกใจหรือเปล่าก็ลองดูครับ ได้อยู่แปลว่า
กาแฟสด
<laughs>
ยังไม่สะดวกเนี่ย ขาย ไม่ต้องเสีย
อ่าใช่ครับ
เอาง่ายๆ
สายพวกไบเกอร์เขา ชอบกันแบบนี้ เชิญครับทุกท่าน ชนครับผม <laughs> เออ
เมื่อคืนก็ชนวันนี้ก็ชนนะ
อืม เอาเรื่องอยู่ อ๋อเปรี้ยวนิดๆนะพี่เนาะนี่ผมก็เพิ่งเคยลองเหมือนกัน เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเนี่ยมาไม่ถึงคลองยันใช่ไหม ถ้ามาก็ต้องมาเล่นน้ำเขาจะเรียกว่าค่อยมาถึง
ครับผม
อ่านี่ฮะ ไปพาลงไปเลย เป็นจุดที่เล่นน้ำของที่นี่นะครับทุกคนใครมาแคมปิ้งก็จะ ต้องลงมาสัมผัสดู สวยครับ ต้นไม้ร่มรื่น ช่วงหน้าฝนนะ น้ำก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ก็เล่นได้ โอ้โห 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 เย้ เออ เอา เอา สุดยอด น้องชาย ว้า
เย็นเจี๊ยบนะ
เย็นเจี๊ยบเนาะ
ครับผม
เย็นเลยอะ น้ำไม่ลึกมากนะ แต่ดูเหมือนจะมันจะลึกไง แต่แบบมันไม่ลึกเลยนะทุกคน
เนี่ยลึกที่สุดก็แค่หน้าอก
แบบมาหน้าอกเนาะอ่า น้ำประมาณหน้าอกนะฮะ โอ้ดีเลย
น้ำหนาวมาก
น้ำหนาว
น้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำหนาวเลย กิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างนอกจากพายเรือคายักแล้วมีอะไรอีกนะฮะ
มีร่องห่วงยางครับผม
ล่องห่วงยางด้วย
ครับผมร่องห่วงยาง
อ๋อใช้เวลาประมาณกี่นาทีห้องห่วงยาง
เอ่อ เดินทางสามสามสิบกิโลเอ้ยสามสามกิโล
สามกิโล
สามกิโล
แล้วก็ลงมาประมาณสี่สิบห้านาที
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะครับ
ครับผม สนุกสนุก
สนุกสนาน
จะมีสองสามเที่ยวอ่ะที่ว่าสนุกสนุกอ่ะมันเป็นแก่ง
อ๋อ ครับครับ
มันจะเป็นเชี่ยวแล้วแบบปุ๊บฟ้าปุ๊บฟ้าไปนะ
เหรอ
เหมือนเหมือนในนั้นเลย
เป็นเชี่ยวได้ยังไงนะ
ไม่ใช่
มันจะเหมือนทะเล
บื้อไหวว้าวว้าวว้าวอีกแล้ว
ปุ๊บวับปุ๊บวับปุ๊บวับ
อย่าบื้อปั๊บบื้อปั๊บเลยเอาเอาสิ
เรียกไม่ถูก
มันจะมีแก่งอยู่ฝั่งโน้นครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าเป็นเป็นเป็นแก่งแบบไหนนะฮะ เออแต่พอมันมีหินปุ๊บมันใสเนาะน้ำอ่ะ โอ้ยยอครับ
เวลาล่องมาก็ได้เก่ง
อ๋อ ครับ นี่ครับแก่งหินเลยครับทุกคน อุ้ยสวยงาม อะไรนะที่นี่มีปลาปลากระเป้าด้วยเหรอ
ครับ
โอ้มันมายังไงอ่ะ
มันก็อยู่ตามในแหล่งตรงนี้ของเขาอยู่แล้วครับมันจะเป็นปลาปลากระเป้าน้ำจืดครับ
อ๋อ ปลาปลากระเป้าน้ำจืด
ครับ
กัดเจ็บด้วย
ครับ กัดทีสะดุ้งเลยครับ
สะดุ้งยังไงนะ เออโอเค เออไปว่ะไปว่ะ เออ เออ เออเออเออ เออ โอ้ย
ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความชุ่มชื้น มีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปี มีลานกางเต็นท์รองรับนักท่องเที่ยวที่รักในการกางเต็นท์ มีหญ้าเขียวๆที่รอการมาของผู้มาเยือน มีน้องๆ คอยช่วยเหลือบริการแบบสุดประทับใจ มาสุราษฎร์ทั้งที จะไม่มาที่นี่ได้ยังไง คลองยันแคมปิ้ง